สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาไลฟ์ เพื่อ อะไรกัน ครับอะไรวะ เออเนี่ยเอาจริงนะผมอะอยู่บนรถ แล้วผมกำลังขับ อุ๊ย เข้ามาได้ไงเนี่ย
ทำไม แอปมาก
เข้ามาได้ยังไงครับเนี่ยนี่มันไลฟ์ของผมนะคุณ โผล่เข้ามาได้ไงครับเนี่ย คุณ เป็นใครครับ
ทำไมยังไม่
เชื่อปะ ขับกลับคอนโดอะชั่วโมงสิบห้านาทีแล้วยังไม่ถึงเลย
ไม่เชื่อ ไปแวะไหนหรือเปล่า
ไม่ได้แหวะ อยู่กับคอนโดอยู่บนรถตัวติดเดี๋ยวกูจะเป็นบ้าแล้วเนี่ย รู้ป่ะว่าสุดท้ายทำไงรู้ป่ะ
ทำไง
แวะจอดเข้าอเวอเวนิว
เอ
แล้วก็เนี่ย
อ
ขอไลฟ์ก่อน อีกประมาณเนี่ย
อ๋อ
สิบสองนาทีถึง เขาจะ โบซูซาเซเซียซูลาซู
ไหวบอ
ไม่
เคโล
ไม่แล้วคุณเข้ามาเข้ามาได้ยังไงอะไรจะเข้าเรื่องเลยจะอะไรเข้าเรื่องอะไรมามาอะไร
ทำไมทำไมทำไมดูดีดจังเลยตอนนี้
ก็รถ ติดจะนำคนเป็นบ้าไง
อ๋อ
ใช่เปล่า
Hello from Poland Hello คือ ที่ที่เขาให้เรามาไลฟ์วันนี้มันมีเหตุผลนะพี่มาร์ค
เฮ้ย
ไม่ใช่
เราไลฟ์เองใครให้เราไลฟ์ไม่มี
ฮะ
เรามาไลฟ์เองใครให้เราไลฟ์ไม่มี
ไม่มี หน่อยอาทิตย์ที่แล้วก็แผ่นดินไหวไปแล้ว
อ่ะ อ๋อโอเค
อืม
อ่ะยัง ไง
เฮ้ยเออนะขอขอวางวางโทรศัพท์แป๊บ เอ้ยนี่ โอเค ที่เขาให้ <coughs> เรามาไลฟ์วันเนี้ยให้เรามาพูดถึงอะไรไหนทำกันบ้านสิ
พูดถึงอะไรอ่ะ ไม่รู้
เหนื่อยว่ะนี่อยู่กับพี่บอยเนี่ย
แล้วคุณให้ผมพูดอะไรผมไม่รู้คุณก็พูดสิครับผมไม่รู้ครับ คุณลีด เลยคุณลีดเลยครับผมจะตามเดี๋ยว support
ลีดคือว่าเรื่องคือว่ามันมีซีรีส์ที่มันโดนระงับการฉายไปที่ที่แล้วน่าดู อี พี สองมาแล้ว
อุ้ยซีรีส์เรื่องอะไรอ่ะ
แฟนหนู
ซีรีส์เรื่องแฟนหนู
แฟนหนูทำไมแฟนหนูอะไรพูดสิ
อืม แฟนหนูเป็นทันตแพทย์
แฟน หนูเป็นทันตแพทย์เลยเหรอเฮ้ยเรื่องนี้
ได้
หรอ อี พี สองหรอมาเหรอหรอ
อืม
แล้วไงแล้วไง
อะไรนะ
แล้วไงแล้ว ไงต่อ
เนี่ยวันนี้วันวันนี้ทำงานเหนื่อยมากพี่หมากลับมาล้างหน้าเนี่ย
เอ้าแล้วมันจบเรื่องซีรีส์ไปเลย
นี่นะ
สมาธิสั้นมาเนี
เอ้าก็ฟิว่
ย
ก็
อยู่ดีจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนเลยเอาไงเมื่อกี้คุยเรื่องอื่นก็จะเข้าซีรีส์
ก็ซี รีส์อีพีสองไงก็
เออซีรีส์สองแล้ว
ก็อาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์ที่แล้วมันไม่ได้ฉายเพราะว่าเหตุการณ์บ้านเมืองต่างๆก็เลย
ค รับ เอ อ
คิดว่า อี พี เนี้ยอ่ะอ่ะ หลังจากถาม feedback มาหลายคนนะ อี พี หนึ่งทุกคนอาจจะยังงงอยู่ว่าดูไม่ค่อยแบบบางคนก็อาจจะดูแบบดูตัดไปตัดมายังปฏิบัติต่อเรื่องไม่ได้
เออ ครับ
อี พี สองนี่แหละจะเป็นตัวที่จะเป็นจะเป็นตอนที่บอกบอกแล้วกันว่า มันจะค่อยๆตีแผ่ตัวละครแต่ละตัวออกมาแล้วก็
นะผมขอ ขอแป๊บนึงครับพี่โอมผมขอถามหน่อยครับว่า อี พี หนึ่งอ่ะไอ้ที่คนแบบงงๆอ่ะเขางงกันเรื่องอะไรหรอครับ
อะไรนะ
เขางงกันเรื่องอะไรหรอครับที่เขางงๆที่พี่โอมพูดเมื่อกี้ครับ
เขางงเพราะว่าแบบ <coughs> ในจาก feedback หลายๆคนนะครับอ่าเขาบอกว่า มันอาจจะยังดูข้ามเรื่องไปนิดนึงอะไรอย่างนี้แบบเหมือนตัดแบบดูแบบมันยังผิวเผินอยู่อาจจะตอนสั้นๆอะไรอย่างนี้
อืม
แต่ว่าประเด็นคือ
มาอีกแล้ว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 
อ่ะ ว่า
เออน้องโอมครับแล้วเออแล้วช่วยน้องโอมช่วยอธิบายได้ไหมครับคือพี่อาจจะงงอยู่น้องโอมช่วยอธิบายว่า อี พี หนึ่งเรื่องราวมันเป็นยังไงหรอครับ
อี พี หนึ่งเนี่ยมันแค่เล่าเล่าให้ฟังว่า เจกับซองอ่ะเคยเดทกันมาแล้วครั้งหนึ่งใช่ไหม
อืม
ผมว่าต้องมียิ้มแปลกๆอะไรต้องมีอะไรแน่นอน
ไม่มีครับผมสงสัยครับน้องโอมพูดได้เลยครับ
ก็ <coughs> แค่เล่าย้อนกลับไปครับว่าเจกับซองเนี่ยเคยจีบกันเคยเคยเจอกันแล้วโดยเหตุการณ์ที่บังเอิญแต่ว่า เหมือนก็ไม่ได้อะไรจะมาเจอกันอีกรอบหนึ่งที่จากเหตุความจำเป็นของตัวละครสองคนนี้นะฮะแล้วก็เกิดจังหวะปิ๊งปิ๊งขึ้นมาเพราะว่า
ครับ
ซองเนี่ยก็น่ารักใช่ย่อยใครเห็นก็ต้องเขินมาธรรมดาต้องชอบเป็นธรรมดาอยู่แล้ว
ครับ ครับผม
หรือคุณว่าไม่จริง
อ๋อผมก็น่ารักดีครับก็น่ารักดีครับ แล้วไงต่อครับแล้วต่อครับ
ไหว แล้วไง ต่อก็ประมาณนี้แหละฮะถ้าคือเรื่อง อี พี หนึ่งอ่ะมันก็ประมาณนี้แต่ว่า อี พี สองเนี่ยก็จะเริ่มเล่า อ่าตัวละครสองตัวนี้เริ่ม develop ความสัมพันธ์กันแล้ว อ่ะ
อุ้ยงั้น อี พี สองจะเป็นยังไงต่อครับมี spoil ได้ไหมครับ
เดี๋ยวก็ได้ดูแล้วหนูอีกสิบนาทีเนี่ย
ก็ spoil นิดนึงได้ไหมครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับไม่ต้องเล่าเป็นเหตุการณ์ก็ได้ครับแต่ว่า ความสัมพันธ์คู่นี้มันดำเนินถึงฉากไหนแล้วครับความสัมพันธ์นะครับ อีพีหนึ่งจบ
จะความสัมพันธ์
จบที่อะไรนะครับ อี พี หนึ่งจบที่อะไรนะครับ
จบที่หมอเจขึ้นมาจากน้ำ
ใช่เหรอครับ
ถ้า อี พี สองจะจบที่อ่า จบจบที่ซองจะสแกน
ไม่เออ อี พี หนึ่ง flashback คือจบที่คือ
อี พีสองจะจบที่ จำได้ไหม ที่ซองอ่ะจะสแกนฟันทำวีเนีย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเออน้องโอมข้ามไปเยอะเลยครับคือต้องเออน้องโอมต้องพูดว่า อี พี หนึ่งนะครับตอน flashback จบที่หมอเจขึ้นมาจากน้ำนะครับแต่ว่าเหตุการณ์ปัจจุบันไม่ใช่ครับ
ทำไมครับ
เหตุการณ์ปัจจุบันหมอเจไม่ได้ขึ้นมาจากน้ำนี่ครับ
แล้วขึ้นมาจากไหน
ไม่ใช่ครับเหตุการณ์ปัจจุบันคือหมอเจวิ่งไปโอบซองครับที่แบบ ผมเห็นที่ซองไม่ถูกหวยไงครับอันนั้นคือปัจจุบันแต่
อ๋อ
ที่น้องโอมพูดเมื่อกี้มันคือ flashback ครับเดี๋ยว
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เออผมเสริมเดี๋ยวคนดูงงครับน้องโอมต้องต้องชี้แจงให้ละเอียดครับ
จริงด้วย อ๋อเออใช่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 ซองไม่ถูกหวยอ๋อโอเคโอเคมันจะเป็นตอนที่ซองอ่ะเริ่มแบบ ไร้หนทางไร้ที่พึ่งแล้วอ่ะแล้วเธอมาก็เธอมาได้ทันเวลาพอดีเหมือนเธอรู้ใจ
อ๋อครับเราต้องอธิบายนะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมกลัวคนอื่นงงครับ
อ๋อโอเคแล้วทำไมคุณทำไมคุณไม่พูดล่ะครับผม
อันนี้ไม่ ผมเป็นผู้ชมครับอันนี้ผมเป็นผู้ชมผมกำลังแบบ ถามคำถามอยู่ครับ
อ๋อโอเคครับโอเคโอเค มาดูคำถามจากทางบ้านดีกว่า
คำถามจากทางบ้านนะครับ
<laughs> ไม่มีคำถามเกี่ยวกับซีรีส์เลย
อันนี้ได้โอกาสเปิดทุกคนถามคำถามเกี่ยวกับซีรีส์ก่อนที่ซีรีส์จะ on อี พี สอง
อืม อี พี สอง อี พี สอง อี พี สอง คนดูจะได้รู้อะไรพี่มาร์ค
คนดูจะได้รู้ว่าเอ่อเหตุ เหตุการณ์ทั้งสองเหตุการณ์อย่างที่บอกไปคือทั้ง flashback ที่ล่าสุดของเจคือขึ้นจากน้ำแล้วก็ปัจจุบันคือเข้าไปโอบสองใช่ไหมมันก็จะดำเนิน flashback แล้วก็สถานการณ์จริงอ่ะควบคู่ไปด้วยกันทั้งสองอัน คือตอนเนี้ยอธิบายง่ายๆคือขึ้นจากน้ำเสร็จใช่ปะ ก็ยังเด็กกันต่อในวันนั้นแต่ จะไปทำอะไรเจจะต้องไปเปลี่ยนชุดไหม แล้วก็เดทกันต่อยังไงอ่ะอันนี้ spoil ไว้ตอน flashback แล้วก็ตอนปัจจุบันคือเจจะพาซองไปรักษาฟันต่อเพราะว่า เจซองบอกกับเจแล้วว่า ซองสัญญาแล้วจะไม่ทิ้งเจไปไหน อีกจะไม่ทิ้งเหมือนตอนเดทครั้งแรกแต่เดทครั้งแรกมันก็จะเล่าอีกว่า ซองทิ้งเจได้ยังไงในเมื่อแบบขึ้นมาจากน้ำเสร็จแล้วเดทกันต่ออ่ะ
อื
ประมาณนี้
ม
เคลียร์
เรื่องมันก็เป็นแบบนั้นหลายคนอ่ะ ทุกคนก็ได้คำตอบแล้วนะครับว่า อี พี สองเป็นยังไง
อืมก็ก็จะเป็นอย่างนั้นต่อไปแล้วก็ เอ่อ อาจจะมี spoil ไว้ฉากที่มันมันมีฉากน่ารักน่ารักเกี่ยวกับ ฉากในคลินิกทำเอ่อคอกทำฟันของเจในตอนกลางคืนเนี่ยหนึ่งน่ารักมาก spoil ไว้แค่นี้
หรอ ในคอกเลยเหรอตอนกลางคืนด้วย
ใน อยู่แล้วก็
ฟินอะ
อย่างนี้อย่างนี้เลย
ตาเหลือกเลยเหรอ อุ้ย
อืม ตาเหลือกตาปิ้นเลย อ่านคอมเมนต์ดีกว่า มาร์คอยู่บนรถอีกแล้วเหรอคะใช่ครับคืออย่างนี้วันนี้ไปถ่ายงานมาแล้วก็อยู่บ้านสักพัก
เอาอย่างนี้อ่ะผม มีคนถามมาครับ พี่มาร์คครับพี่มาร์คหรือจริงๆพี่มาร์คไม่มีบ้านคะ หรือจริงๆนอนในรถนี่
พี่ บ้านพี่เป็นรถ บ้านพี่เคลื่อนที่ได้ มีโฉนดนะ
อ๋อ
ที่ขับอยู่เนี่ยมีโฉนดด้วย
จริงวะเราต้องไปต่อทุกปีปะ
ทุกปีสิ
แล้วเวลาปวดท้องทำยังไงอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ปั๊มไง
มีคนพิมพ์มาว่าฟินกันในคอก
ก็ ก็
ก็ฟินหรือเปล่า
ก็ใช่ ก็ต้องรอดู
ก็ฟินอ่ะ อืม พูดภาษาจีนสักประโยคได้ไหม
รู้เลยว่าเปิดซีรีส์รอรอดูสดอยู่ดูเสียงเสียง
ก็ อยู่แล้ว
ใช่เลยข่าวในพระราชสำนัก
ได้
พูดถึงเพลงหน่อยครับอ้าว ยังไง
อ๋อพูดถึงเพลงหน่อย <coughs> ก็ฝากด้วยนะครับคือมันเป็นซิง <laughs> มันเรียกว่าซิงเกิลได้ไหมอันนี้
ใช่มันคือซิงเกิลเพลงประกอบซีรีส์กันซิงเกิลประกอบซีรีส์
อ่า เพลง เพลงซิงเกิลประกอบซีรีส์อันแรกของโอมเองในชีวิตนี้เลยซึ่งที่ร้องเดี่ยวก็ตื่นเต้นมากคือ <laughs> ถ้าพอไม่พอยังไงก็พิมพ์มาบอกโอมได้นะครับว่า ชอบหรือไม่ชอบเพราะว่าโอมเองก็ตั้งใจเต็มที่นะแต่ก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบหรือเปล่าแต่คิดว่า mood โดยรวมของเพลงเนี่ยเข้าใจว่ามันก็เขียนล้อมาจากซีรีส์นั่นแหละว่าแบบ มันคือ base มาจากตัว character song ที่ มันยิ้มได้เพราะว่าคนคนหนึ่งนั่นเอง ฟังนะเพลงเพราะมาก
ใช่
จี เอ็ม ท
ไปีฟัง
วี Official
ชื่อเพลงว่า
ยิ้มได้ไม่มีเพราะเธอยิ้มได้เฉย
ไม่มียิ้มด้วยอ้าวต่อไม่มีคำว่าพอเธอเลยใช่ปะ
ได้ <coughs> โอ้โห เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ปล่อยแล้วเพลงของ ที่เหลือ
ตื่นเต้นไหมเพลงเดี่ยว
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นเพราะว่าหนึ่งคือโอมไม่ใช่คนที่มั่นใจเรื่องเสียงร้องของตัวเองอยู่แล้วสองคือมันเป็นอันแรก สามคือ อืมนั่นแหละ มันใหม่สำหรับโอม อ่ะพี่มา เขามีมี inter fan เต็มเลยพูดกับ inter fan หน่อยเร็ว
Hi the fan everyone
ฝากซีรีส์
I love you all tonight hello listen listen me นะ now tonight yeah, after ten minutes after ten minutes this uh, my series Sweet Tooth Good Dentist on air tonight
เอ้ย
เขาบอกเพลงเพลงพี่มาร์คก็เลิศถ้ามีไม่มีเพลงอะ
อะไร นะ
ไม่มีเพลงผมอะเขาบอกว่าเพลงผมก็เลิศไปเอามาจากไหน
มีเพลงที่พี่มาร์คเล่นแบบ backing track ขลุ่ยไงเล่นขลุ่ยเป็น backing track อะ
เออ เป็นแบบโชว์ขลุ่ยไปเลย ไอ้ต่อไปต่อคือ tonight นะ my series นะ Sweet Tooth Good Dentist นะ
ใช้
you see
คำว่า our series ได้ไหมล่ะ
our
จะเล่นอยู่คนเดียวมั้งเรื่องนี้
our series นะ
เออ
โอเค tonight นะ แล้วก็เอ่อ you นะ you go to friend and quick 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 your friend อ่ะ see my see our series นะ มอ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 เลย โอเค
แต่ติดอย่างนี้คือผมรอดูใช่ป่ะแต่แบบโฆษณาต้องเยอะแน่นอนซีรีส์เรื่องเนี้ย เหมือนที่
ทำไมอ่ะ
วันเดียวคุยวันนี้คุยกับแม่พี่มาร์คแม่พี่มาร์คก็บอกว่าโฆษณาเยอะ
ใช่โฆษณาเยอะเพราะลูกค้ารักนะ
คือมันแบบมันขัด เนี่ย หรือหรือหรือว่าคิดอยู่ว่าหรือจะอั้นอั้นไว้ดูในไอฉีอีทีเดียวเลย
ก็ทั้งดูทั้งสดแล้วก็ทั้งไอจีอีทั้งคู่ไปเลยจบ ก็ดู
บอกว่าไม่ตื่นเต้นเลย
สองรอบไปเลยไม่เป็นไรดูสองรอบก็ฟินสองรอบก็สนุกสองรอบ
พี่มาร์ค sigma มาก sigma แปลว่าอะไรครับ
ป่วย ตา
sigma
Sick ก็ป่วยไง S I C K Sigma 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 มา Sick
พรุ่งนี้มีทรายขอคาถาลงทรายหน่อยจ้า
เออพรุ่งนี้มีทรายด้วยนะทุกคน
อุ๊ย
บ่ายสี่โมงเย็น
มีคนพิมพ์มาว่ารอเพลง มิสเตอร์ Romantic
อืม เพลงอะไรอ่ะ
มีคน เล่นไม่รู้เลย
เฮ้ยพรุ่ง พรุ่งไม่รู้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เรามีงานทรายกันด้วยนะที่ ศูนย์ประชุมสิริกิติ์ปะ
ส่วนหนังสือจุฬา
ไม่ใช่ ศูนย์ประชุมสิริกิติ์ ไม่ใช่เหรอ
ศูนย์หนังสือจุฬา
แต่เขา ไปผิดที่กันนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะผมผมผมศูนย์ประชุมสิริกิติ์นะ อันนี้ถ้าเขาไปผิดที่กันคนนี้ผมไม่เกี่ยว
เราเล่น
สี่โมงเย็นนะครับทุกคนก็มาเจอพวกเรากันเยอะๆนะครับ
ใช่
แล้วก็ เอ่อฝากแฮชแท็กด้วยนะครับ อี พี สองนี้ แฮชแท็ก Sweet Tooth Good Dentist อี พี สอง นะครับผมอยากให้ทุกคนดูแล้วก็เข้ามาพูดคุยกับพวกเราเยอะๆนะครับ
ครับอย่าลืมแฮชแท็กนะครับ Sweet Tooth Good Dentist อี พี สองนะครับผมเข้ามาบอก feedback กันได้ว่าคิดยังไง
ใช
หรือว่าถ้าช่อบก็พิมพ์ พิมพ์อะไรก็ได้จะอ่าไม่คุณอ่ะอย่าลืมติดแฮชแท็กนะ เพราะว่า
เออเราอ่านคืนนี้เราไปเจอตัวจริงกันพรุ่งนี้
ขนาดพี่ อันนี้ยังติดเลยพี่มาร์คไม่ติดงง
เอองง เล่นไม่เป็นเหรอโซเชียลอ่ะฮะไอ้มาร์กเนี่ยโง่จริง แก่ เกินวัย
หืม
อ่า วันนี้นะครับฝาก ซีรีส์ของพวกเรานะครับสองทุ่มครึ่งอีกสิบนาทีเดี๋ยวพวกเราจะปล่อยทุกคนไปเข้าห้องน้ำเตรียมตัวให้เรียบร้อยแล้วนะครับจะไม่รบกวนเวลาแล้วแล้วก็เออจะบอกว่า อี พี นี้เป็น อี พี อีก อี พี หนึ่งที่น่ารักมากๆแล้วก็ผมรู้สึกว่าเรื่องมันจะขยายมากขึ้นจาก อี พี หนึ่งเยอะมากๆเลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
ให้
สองทุ่มครึ่งทางช่อง จี เอ็ม ยี่สิบห้านะครับกำลังจะถึงแล้วแล้วก็ ถ้าสำหรับใครยังไม่ว่างนะครับก็ไปดูออนไลน์ได้นะครับที่ ไอ ซี อี เวลาสามทุ่มครึ่งนะครับ
อืมนั่นแหละครับพูดไปหมดแล้วฝากดูด้วยนะครับ
เพลงไงพูดเพลงสิ
อ๋อแล้วก็เพลงยิ้มได้นะครับของโอมเองก็ฝาก ฝากฟังฝากปล่อยใจฟังฝากฟังตอนอาบน้ำฟังตอนขับรถฟังตอนอ่านหนังสือได้หมดเลยเพราะว่าเป็นเพลงสบายๆชิลๆอยู่แล้ว คิดว่าทุกคนฟังก็น่าจะสบายใจ
ใช่ครับผม
คืนนี้นอนรอ
โอเคงั้นพวกเราสองคนครับเดี๋ยวผมจะรีบขับกลับคอนโดให้ถึงจะได้ดูทันพร้อมทุกคน
อืมโอเคโอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ออกไปแล้วเดี๋ยว ผมจะเมาส์มันนะเอ๊ะ มันออกไปแล้วมันเถียงผมไม่ได้ใช่ คือผมจะบอกว่า ฝากไปฟังเพลง ยิ้มได้เยอะนะครับผมเพราะว่าเอออยากให้ ทุกคน แบบได้ฟังจริงเพราะว่าโอมตั้งใจกับเพลงนี้มากๆนะครับผมก็ฝาก ด้วยนะครับเพลงนี้วันนี้นะครับไม่มีอะไรแล้วไปแล้วครับ